สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชม การฟิตซ้อมวัวชนตอนเช้าๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชุมชนคนชนบท บ้านดอนแคตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ แม่วัวให้นมวัวกับลูกนะครับซึ่งเป็นภาพที่หาดูหาชมได้ยากนะครับกว่าจะเจอกว่าจะได้จังหวะกว่าจะถ่ายได้แต่ละภาพนะครับต้องใช้เวลาในการสะสม กันมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของ วิถีชีวิตชนบทนะครับวันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หวังว่าการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับคงจะได้รับการสนับสนุน ในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับ
เสียดายย้อนแสงนิดนึงจะ ถ้า
ถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชมใน Facebook ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับใน ไลน์ ก็ดีทุกกลุ่ม ไลน์ นะครับคุณผู้ชมครับทุกกลุ่ม Facebook นะครับ วันนี้ผมดีเจวิเชียร ด้วงพริมดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสานะครับพร้อมที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อเก็บภาพบรรยากาศวิถีชีวิตชุมชนคนชนบท ให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมดีเจวิเชียร ด้วงพริมดีเจมหาชนคนลุ่มน้ำนักข่าวจิตอาสานะครับซึ่ง ก็ ว่างๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้คนสังคมเมือง ได้เห็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับการดำเนินชีวิตกิจกรรมแต่ละวันอยู่กันอย่างไรต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมได้ประมวลภาพ วัวชนที่ฟิตซ้อมตอนเช้าๆและก็วัวที่กินหญ้าแม่วัวให้นมวัวนะครับและก็วัวที่ เอามาล่ามไว้ตามริมถนนเพื่อที่จะให้กินหญ้านะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนคนบ้านๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียว คุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม
นี้นะครับร้าน
บริหารงานโดยคุณดำหน้านี้ก็ได้
นะครับก่อนสุกวันละ
เน้นทางด้านคุณลักษณะคุณสมบัติของวัวชนที่ดีวัวชนที่เข้าตำราในการชนแล้วได้รับชัยชนะ นะครับซึ่งได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปชมได้ในช่อง YouTube นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งการชนแต่ละครั้ง นะครับเข้าสังเวียนเลือดแต่ละครั้งจะต้องผ่านการฟิตซ้อมมาอย่างดี เพราะว่าเป็นการชนที่วางเดิมพันได้สูงมากนะครับทุกคนเจ้าของวัวชนเจ้าของค่ายวัวชนแต่ละค่ายก็หวังชัยชนะกันทุกค่ายนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะพิชิตคู่ต่อสู้ได้จะต้องผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับ